สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอหัวข้อการพยากรณ์ปริมาณการส่งออกลำไยของประเทศไทย โดยจะนำเสนอกันทั้งหมด 5 บทค่ะ บทที่ 1 บทนำ ที่มาและความสำคัญ ลำไยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญในการเกษตรของประเทศไทย และทำรายได้เข้าประเทศไทยเป็นอันดับ 3 มีความสำคัญในด้านรายได้ เศรษฐกิจ การเกษตร และด้านอุตสาหกรรม ในปัจจุบันต้องแข่งขันกับประเทศต่างๆ เราจึงสนใจการพยากรณ์ปริมาณการส่งออกลำไยของประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร วัตถุประสงค์ เพื่อพยากรณ์ปริมาณการส่งออกลำไยของประเทศไทย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้ทราบแนวโน้มและตัวแบบการพยากรณ์ปริมาณการส่งออกลำไยในอนาคต 2. สามารถให้เกษตรกรใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ขอบเขตในการศึกษาครั้งนี้ ใช้ข้อมูลปริมาณการส่งออกลำไยของประเทศไทย เป็นข้อมูลทุติยภูมิ จากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ตั้งแต่เดือนมกราคม พ.ศ. 2557 ถึงเดือนธันวาคม พ.ศ. 2565 จำนวน 108 เดือน บทที่ 2 ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การพยากรณ์คือการคาดการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต โดยแบ่งเป็น 2 ประเภทคือ การพยากรณ์เชิงปริมาณ และการพยากรณ์เชิงคุณภาพ ช่วงเวลาการพยากรณ์มี 3 ประเภทคือ ระยะสั้น ปานกลาง และยาว อนุกรมเวลาคือข้อมูลณเวลาใดเวลาหนึ่ง มีทั้งหมด 4 ส่วนคือ ค่าแนวโน้ม การเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล การเปลี่ยนแปลงตามวัฏจักร และการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติ เทคนิคการพยากรณ์ 1. วิธีการแยกส่วนประกอบ เป็นข้อมูลอนุกรมเวลา ส่วนประกอบต่างๆ คือ แนวโน้ม ฤดูกาล วัฏจักร และเหตุการณ์ผิดปกติ โดยตัวแบบที่ใช้มี 2 ตัวแบบคือ ตัวแบบการบวก และตัวแบบการคูณ 2. วิธีการปรับให้เรียบ การสร้างสมการพยากรณ์จากค่าสังเกตในอนุกรมเวลาบางส่วนหรือทั้งหมด ได้ทั้งหมด 4 กลุ่ม คือ ไม่มีแนวโน้มและไม่มีฤดูกาล มีแนวโน้มแต่ไม่มีฤดูกาล ไม่มีแนวโน้มแต่มีฤดูกาล มีแนวโน้มและมีฤดูกาล และ 3. วิธีบล็อกเจนกิน เป็นการพยากรณ์ที่ใช้ข้อมูลในอดีต เพื่อกำหนดรูปแบบปัจจุบัน สามารถอธิบายแนวโน้มต่างๆ ในอนาคตได้ โดยใช้ค่า ACF และค่า PACF วิธีการประเมินความแม่นยำในการพยากรณ์ ใช้ค่า RMSE ที่ต่ำที่สุด งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 1. ได้นำเสนอการพยากรณ์มูลค่าการส่งออกข้าวโพดของประเทศไทย โดยใช้วิธีบล็อกเจนกิน วิธีปรับให้เรียบด้วยเส้นโค้ง และเลขชี้กำลังวินเทอร์ 2. ได้นำเสนอการพยากรณ์ปริมาณการนำเข้าและส่งออกสินค้าในกลุ่มประเทศภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนระหว่างไทยจีนตอนใต้ยูนนาน โดยการใช้มี 3 วิธีคือ Exponential Moving Average Decomposition และ 3 ได้นำเสนอการพยากรณ์ปริมาณและราคาการส่งออกมะม่วงของประเทศไทย โดยใช้วิธีบล็อกเจนกิน
ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการดำเนินการวิจัยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการส่งออกลำไยของประเทศไทย ต่อมาศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูล เริ่มต้นการดำเนินการวิจัย แล้วเราก็จะมาศึกษาลักษณะการเคลื่อนไหวของอนุกรม ต่อมาก็คือวิเคราะห์ส่วนประกอบค่ะ แล้วเราก็จะมาสร้างตัวแบบพยากรณ์หรือ training set ซึ่งจะนำไปพยากรณ์ในช่วงของ test set ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเลือกตัวแบบพยากรณ์ที่ดีที่สุด โดยพิจารณาจากค่า RMSE ค่ะ แล้วก็จะมาสรุปผลการดำเนินการวิจัยค่ะ ต่อมาจะเป็นผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล จะเห็นได้ว่าลักษณะการเคลื่อนไหวของอนุกรมเวลาของข้อมูลปริมาณการส่งออกลำไยต่อเดือนของประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคม พศ 2557 ถึงเดือนธันวาคม พศ 2565 เนี่ย สังเกตได้ว่าข้อมูลของเรา ไม่มีแนวโน้มนะคะ แต่ว่ามีเพียงฤดูกาล นั่นเองค่ะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราวิเคราะห์ได้คร่าวๆแล้วว่า ข้อมูลของเราเนี่ยมีเพียงฤดูกาลเราก็จะมาตรวจสอบให้แน่ใจ โดยการตรวจสอบแนวโน้มแล้วก็ฤดูกาลนะคะ อย่างแรกเราจะตรวจสอบโดยใช้ sign test นะคะ เราจะให้ H0 เนี่ยคืออนุกรมเวลาไม่มีส่วนประกอบของแนวโน้มขึ้นหรือลง H1 คืออนุกรมเวลามีส่วนประกอบแนวโน้มขึ้นหรือลงค่ะ ซึ่งผลปรากฏว่ายอมรับสมมติฐานหลัก สรุปได้ว่าอนุกรมเวลาไม่มีส่วนประกอบของแนวโน้มขึ้นหรือลงที่ระดับนัยสำคัญที่ 0.05 ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทดสอบของ Kruskal-Wallis นะคะ เราจะมาทดสอบความแปรผันตามฤดูกาลนะคะ ซึ่งเราจะให้ H0 คืออนุกรมเวลาไม่มีส่วนประกอบของความแปรผันตามฤดูกาล H1 คืออนุกรมเวลามีส่วนประกอบของความแปรผันตามฤดูกาลค่ะ ผลสรุปคือปฏิเสธสมมติฐานหลัก สรุปได้ว่าอนุกรมเวลามีส่วนประกอบของความแปรผันตามฤดูกาลที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 ค่ะ จากนั้นเราจะมาเข้าการสร้างตัวแบบพยากรณ์นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะมาสร้างตัวแบบด้วยวิธีแยกส่วนประกอบหรือว่า decomposition ค่ะ ด้วยเราจะคำนวณค่าดัชนีฤดูกาลโดยใช้วิธี ratio to simple average ค่ะ เนื่องจากข้อมูลของเราเนี่ยมีเพียงฤดูกาลอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าไม่มีแนวโน้มค่ะ ซึ่งเราจะหาค่าดัชนีฤดูกาลได้จากสูตรข้างต้นค่ะ จากนั้นเราก็จะมาได้การคำนวณหาค่า s กำลัง hat i ในแต่ละเดือนค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาสร้างตัวพยากรณ์ด้วยวิธีแยกส่วนประกอบที่เห็นค่ะ คือ y hat t เท่ากับ 57,021 คูณกับ s hat i ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาดูค่ากราฟการเปรียบเทียบปริมาณการส่งออกลำไยของประเทศไทย หรือ test set กับค่าพยากรณ์ด้วยวิธี decomposition ค่ะ หลังจากที่เราได้ตัวแบบมาแล้วนะคะ เราก็จะมาตรวจสอบความเหมาะสมของตัวแบบค่ะ โดยเราจะทดสอบด้วยความเป็น white null หรือเปล่านะคะ ซึ่งเราจะให้ h0 คือค่าความคลาดเคลื่อนเป็น white null h1 คือค่าความคลาดเคลื่อนไม่เป็น white null ค่ะ ผลสรุปก็คือมีค่า p value เท่ากับ 0.08907 ค่ะ ผลสรุปก็คือยอมรับสมมติฐานหลัก ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าค่าความคลาดเคลื่อนเป็น white null ที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 ค่ะ ต่อมาเราจะมาสร้างตัวแบบด้วยวิธีการปรับให้เรียบหรือ exponential smoothing method นะคะ โดยเราจะใช้วิธีของการสร้างโมเดล ETS เข้ามาช่วยค่ะ ซึ่งสมการโมเดล ETS ที่เราได้ก็คือ ANA ค่ะ ตามสไลด์เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาสร้างค่าพยากรณ์นะคะ แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับปริมาณการส่งออก ลำไยของประเทศไทยระหว่างค่าจริง แล้วก็ค่าพยากรณ์ด้วยวิธีการปรับให้เรียบค่ะ หลังจากที่เราได้ตัวแบบของ exponential เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตรวจสอบความเหมาะสมของตัวแบบค่ะ โดยเราจะให้ h0 คือค่าความคลาดเคลื่อนที่เป็น white noise h1 คือค่าความคลาดเคลื่อนไม่เป็น white noise ค่ะ ผลสรุปก็คือมีค่า p-value อยู่ที่ 0.06227 จึงยอมรับสมมติฐานหลักค่ะ สรุปได้ว่าค่าความคลาดเคลื่อนเป็น white noise ที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 ค่ะ ดังนั้นตัวแบบที่เราสร้างของ exponential มีความเหมาะสมค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นวิธี Box and Jenkins ค่ะ โดยขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราจะนำข้อมูลมาตรวจสอบ stationary ก่อนที่จะกำหนดตัวแบบ ARIMA ค่ะ โดยเราจะทดสอบสมมติฐาน Unit Root กับ Delta YT ถ้าหากทดสอบ Unit Root แล้วปฏิเสธสมมติฐานหลัก แปลว่าข้อมูลของเราเป็น stationary ค่ะ โดยถ้าหากข้อมูลของเราไม่เป็น stationary นะคะ เราควรปรับให้เป็น stationary ก่อนที่จะนำไปสร้างกราฟ PACF และ ACF ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้ฟังก์ชัน Auto ARIMA ในโปรแกรม R หาตัวแบบ ARIMA ที่เหมาะสมค่ะ พบว่าตัวแบบ ARIMA ที่เหมาะสมนะคะ คือ ARIMA 100 210 12 ค่ะ จะได้ดังสมการตามสไลด์เลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกราฟการพยากรณ์ของวิธี Box and Jenkins ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นการคัดเลือกตัวแบบที่เหมาะสมที่สุดค่ะ โดยเราจะคัดเลือกจากค่า RMSE ที่ต่ำที่สุดนะคะ ในตารางนะคะ เราจะเห็นได้ว่าวิธี Box and Jenkins มีค่า RMSE ต่ำที่สุดค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกราฟเปรียบเทียบการใช้ตัวแบบพยากรณ์ทั้ง 3 วิธีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการพยากรณ์ปริมาณการส่งออกลำไยในประเทศไทย ปี 2566 ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นบทที่ 5 ค่ะ สรุปผลงานวิจัย การศึกษาโครงงานนี้ ผู้วิจัยได้เสนอวิธีการสร้างและคัดเลือกการพยากรณ์ ปริมาณการส่งออกลำไยของประเทศไทย โดยใช้ข้อมูลทั้งหมด 108 เดือน โดยเราจะแบ่งข้อมูลออกเป็น 2 ชุดค่ะ คือ Training Set 84 เดือน และ Test Set 24 เดือน พบว่าค่า RMSE ที่ต่ำที่สุดเท่ากับ 25,668.58 คือวิธี Box and Jenkins ค่ะ ซึ่งเป็นเทคนิคการพยากรณ์ที่เหมาะสมที่สุดในการพยากรณ์ปริมาณการส่งออกลำไยของประเทศไทยค่ะ นอกจากนี้ การพยากรณ์ปริมาณการส่งออกลำไยของประเทศไทยปี 2566 เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคม มีปริมาณการส่งออกดังนี้ค่ะ เดือนแรกนะคะ เดือนมกราคมอยู่ที่ 111,250.32 ตันค่ะ และเดือนธันวานะคะอยู่ที่ 189.15 ตันตามลำดับค่ะ ต่อมานะคะ เป็นปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน ข้อมูลปริมาณการส่งออกลำไยของประเทศไทย ที่เรานำมาวิเคราะห์นะคะ จะมีช่วงของโควิด-19 เข้ามาร่วมวิเคราะห์ด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดความลำบากต่อการวิเคราะห์ค่ะ ข้อเสนอแนะของกลุ่มเรานะคะ ผู้วิจัยควรพิจารณาการสร้างตัวแบบเพิ่ม เช่น ตัวแบบการถดถอย Regression Model ค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ